โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พี่ก็มีไมค์มาแนะนำอีกหนึ่งตัวนะครับผมตัวนี้จะเป็น HyperX QuadCast นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ออกมาระยะหนึ่งแล้วนะครับผมตัวนี้จะมี เมาส์เซนเซอร์นะครับผมแล้วก็มี shock mount มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ สามารถรองรับ Discord นะครับ แล้วก็หูฟังแล้วก็พวก OBS นะครับผม
Wow.
แล้วก็จะรองรับทางด้านของพวก PC Mac แล้วก็ PS5 แล้วก็ PS4 ด้วยนะครับ ส่วนข้างกล่องตัวนี้นะครับผมก็จะมาพร้อมกับ 4 โหมดนะครับ มีโหมดมาให้ 4 โหมดนะก็มีแบบ โหมด 3 ทิศทางนะครับผม แล้วก็โหมดรอบทิศทาง แล้วก็เป็นโหมดเฉพาะด้านหน้าสำหรับ stream เกมนะครับผม แล้วก็มีโหมดซ้ายขวามาให้นะครับ ไมค์ตัวนี้สามารถตั้งระยะไกลได้นะครับทุกคน สามารถตั้งไกลๆได้เสียงก็จะเข้านะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูในกล่องกันเลยนะครับผม ในกล่องก็จะมีคู่มือมาให้นะครับสำหรับใครที่ไม่เข้าใจก็สามารถอ่านคู่มือเพิ่มเติมได้นะครับผม ตัวกล่องนี้ถือว่าแพ็คมาดีเลยนะครับสำหรับ การแพ็คสินค้าของ ทางด้าน HyperX นะครับผม ค่อนข้างที่จะแพ็คมาแน่นหนาเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยนะครับผมว่าข้างในจะมีอะไรมาให้บ้างนะครับ โอเค เปิดมาแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ มาเจอกับสินค้าตัวจริงแล้วนะครับ หน้าตาก็สวยเลยนะครับผม ดีไซน์ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาได้ รางวัลด้วยนะ แล้วก็จะมีตัว แขวนสำหรับ กับขาแขวนแบบสำหรับหนีบนะครับผม แล้วก็มี USB มาให้นะครับตัวนี้ ก็ใช้งานง่ายนะครับ ใช้งานง่ายก็ เสียบ USB นะครับผมเข้ากับตัวไมค์แล้วก็ไปเสียบที่เครื่องคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องตั้งค่าอะไรทั้งสิ้นนะครับผมอันนี้ ส่วนวัสดุตัวฐานนะครับผมก็เป็นเหล็กนะครับ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลยนะ แล้วก็ มีน้ำหนักด้วยนะครับผม ตัวนี้ก็สามารถปรับตั้งนะครับผมความเอียงได้นะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างจะเป็นปุ่ม volume นะครับ สามารถปรับได้นะ ค่อนข้างที่จะ smooth เลยนะครับ ถือว่า นุ่มมือเลยนะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น shock mount นะครับ ทุกคนป้องกันการสะเทือนเวลาเราเคาะโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มันจะไม่มีเสียงพึบๆอะไรพวกนี้นะครับผม ก็ถือว่าเขาออกแบบมาได้ดีเลยนะครับ ตัวนี้ออกแบบมาได้ตอบโจทย์สำหรับสาย gaming เลยนะ เพราะเวลาเราเคาะคีย์บอร์ดอะไรพวกนี้นะครับผมมันก็อาจจะเกิดเสียงได้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับผมก็จะเป็นที่ปรับโหมดนะครับ โหมดต่างๆนะครับผม ก็สามารถปรับได้ทั้ง 4 แบบเลยนะครับทุกคน ก็จะมีพวกโหมดเหมือนที่พี่บอกไปข้างต้นนะครับผมก็จะเป็นโหมดแบบว่า ระยะไกลนะครับ2ทิศทางแล้วก็โหมด รับเฉพาะเสียงด้านหน้าเหมาะสำหรับพวก สายแคสเกมนะครับผมแล้วก็เป็นโหมดรอบทิศทางนะครับผมเหมาะสำหรับการ ทำคอนเทนต์หรือว่าคุยกับเพื่อนหลายๆคนนะครับแล้วก็ส่วนโหมดสุดท้ายก็จะเป็นโหมดซ้ายขวา นะครับผมเหมาะสำหรับการเล่นดนตรีหรือว่าร้องเพลงนะครับ ด้านล่างนะครับผมด้านล่าง ของด้านหลังนะครับก็จะมี ช่องเสียบนะครับผมช่องเสียบของ USB มาให้นะครับ ตัวนี้จะมีเป็นช่องเสียบของ USB แล้วก็เป็นช่องเสียบหูฟังด้วยนะครับขนาด 3.5 มิลลิเมตรนะครับผม ก็สำหรับใครที่อยากจะฟังเสียงตัวเองนะครับในตอนที่ว่าบันทึกเสียงก็สามารถ ใช้หูฟังเสียบไปได้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพี่จะลองมา เสียบ เข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับผมให้ดูนะครับว่า ไฟที่ได้ออกมาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่เสียบมาแล้วนะครับผมข้างบนก็จะเป็น Tap to Mouse นะครับตัวนี้จะเป็นระบบสัมผัสนะครับทุกคน จะเป็นระบบสัมผัสนะครับแค่เราปิดเสียงก็ แตะหนึ่งทีก็จะปิดเสียงแล้วนะครับ ข้างล่างก็จะสามารถปรับวอลลุ่มได้ถึง5ระดับเลยนะครับทุกคน5ระดับเลยนะก็เสียงค่อนข้างที่จะดังนะครับ
Wow.
จากที่ลองใช้งานมานะครับผมก็ตั้งระยะไกลได้นะครับ โอเคนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะลองใช้ดูนะครับตัวนี้ก็พี่ว่ามันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลยนะครับทุกคนเพราะว่า ตัวนี้จะเป็นตัวที่ เหมาะสำหรับนะครับผมสายแคสเกมหรือว่า พวก ทำพอดแคสต์อะไรพวกนี้นะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลยนะครับแล้วก็ สามารถ ใส่กับตัว ยึดขาแขวนได้นะครับ เพื่อประหยัดพื้นที่ในการใช้งาน ไปได้อีกนะครับผมก็ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับผมก็รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับตัว HyperX QuadCast ตัวนี้นะครับผมสามารถใช้งานได้หลายฟังก์ชันเลยแล้วก็ใช้งานง่ายด้วยแล้วก็ สะดวกสบายด้วยนะครับผม โอเคครับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบายสวัสดีครับผม